แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสูตรการทำแคร๊กเกอร์แบบง่ายๆมาฝากค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้แม่บ้านรีวิวจะผสมทุกอย่างลงในกระทะนะคะ แนะนำเป็นกระทะเทฟลอนค่ะ เพราะว่าเราต้องเอาไปคั่วเนาะ แล้วก็จะใช้เป็นแป้งสาลีโฮลวีตใช้ของยี่ห้อ Imperial นะคะ ประมาณสัก 90 กรัมค่ะ แป้งตัวนี้หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะ เขาจะขายราคาประมาณสักถุงประมาณเมื่อกี้นะคะ 80 บาทประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นข้าวโอ๊ตค่ะ ใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ใช้ครึ่งหนึ่งของแป้งสาลีโฮลวีตก็คือสัก 45 กรัมเทลงไปในกระทะเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ส่วนเกลือนี้ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ เอาแค่สัก1/4ช้อนชาก็พอ แล้วก็เพิ่มผงฟูลงไปอีกครึ่งช้อนชา อันนี้จะเพิ่มความกรอบให้กับแคร๊กเกอร์นะคะ จากนั้นก็จะเติมน้ำมันอีก1ช้อนโต๊ะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันดอกคาโนล่าค่ะ น้ำมันก็จะทำให้แคร๊กเกอร์มีความกรอบมากยิ่งขึ้นค่ะ และตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นนมจืด1/3ถ้วยตวง ใครจะใช้เป็นกะทิก็ได้เหมือนกันเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยขยำทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันดี แคร๊กเกอร์ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนแคร๊กเกอร์ที่เราเอาไว้ใช้ทำพวกฐานขนมหรือว่าคล้ายๆกราโนล่านะคะ ที่เอาไปโรยโยเกิร์ตโรยหน้าขนมประมาณนั้นเนาะ คือมันจะเหมือนแคร๊กเกอร์ที่เราซื้อมาเป็นแผ่นๆแล้วก็มาบดให้ละเอียดนั่นเองค่ะ แต่ว่าเราอยากจะทำเองเพื่อเน้นให้มันดีต่อสุขภาพมากขึ้นสำหรับคนที่อยากจะทำเองอะนะคะ จากนั้นนะคะ พอเราผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วก็นำกระทะนะคะ ไปตั้งไฟใช้ไฟประมาณสักกลางๆค่อนไปทางอ่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ เราอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยเนาะกว่ามันจะแบบคั่วให้แห้งแล้วก็กรอบนะคะ ระหว่างคั่วก็ต้องคอยบี้ให้มันแตกออกจากกันนะคะ อย่าให้มันจับกันเป็นก้อน มันจะได้มีความกรอบอย่างทั่วถึงนะคะ บี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ พยายามให้เขาแบบแตกออกจากกันให้มากที่สุดนะคะ คั่วจนมันร่วนดีนะคะ แล้วก็ลองเช็คดูว่ามันกรอบหรือยังด้วยการตักออกมาไว้ข้างนอกนะคะ รอให้มันเย็นตัวลงนิดนึง แล้วก็ลองกินดูนะคะ ถ้ามันกรอบแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ประมาณนี้เลย พอทิ้งไว้ให้เขาเย็นสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีความกรอบมากยิ่งขึ้นนะคะ พอเย็นตัวดีแล้วก็ให้เราตักใส่ภาชนะเก็บให้มิดชิดนะคะ มันก็จะใช้ได้นานหลายวันเลยแหละ เวลาทานเราก็เอาไปโรยพวกโยเกิร์ตพวกขนมอะไรอย่างนี้นะคะ ทำไม่ยากเลยเนาะ รสชาติเขาก็จะมีความเค็มนิดๆ แล้วก็มีความกรุบกรอบมันหน่อยๆนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับใครอยากจะเอาไว้ทานเหมือนพวกกราโนล่า แล้วก็ประหยัดเงินได้เยอะเหมือนกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ